บอล
บ้านอยู่ไหนครับ
อุ้ย แซวคนเดียวมา3เลยครับคราวนี้
จตุเทพไปเรียกพวกมา
ยินดีต้อนรับแฟนบอลทางไลฟ์สดทั้ง458 ท่านด้วยนะฮะ
วันนี้ถ้าเกิดว่าถึง 1,000 คนเดี๋ยวคุณชินพงศ์ถอดเสื้อ
แจก ถอดเสื้อแจกเลยครับ
ภาคเลย
ครับ
นะถอดเสื้อบรรยายเลย
เสื้อตัวนี้ที่ใส่อยู่
เฮ้ยเดี๋ยวข้างๆเรานี่วันนี้เราให้เขามาถ่ายคลิปเขามานั่งเฉยเลยมานั่งกิน
ครับ อนุพันธ์จันแก้วไหลมา77ครับ อาเธอพล ยกไปแล้วกัปตันวันนี้เป็น ตัวเก่ามาสราวุชิตไทยนะ
กัปตันทอมนะครับก็ถือว่าอยู่กับทีมมานานนะแฟนบอล
ตัน สรุปวันนี้ line up นี่ยังไงครับคุณดุสิตแผงหลัง
แผงหลังดูจากการยืนวันนี้นะครับเป็นทางด้านขวานี่เป็นอภิวุฒินะตรงกลางคู่เป็นกัปตันทอมนะครับคู่กับ
4 เหมือนเดิม
น้องใหม่ไม่ใช่น้องใหม่นะน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์อย่างวัชรพงศ์แล้วก็ยืดทางด้าน โอซากิไปยืนฝั่งซ้ายนะครับวันนี้
ดูจังหวะนี้ก่อนครับคาซิมไหลมาแล้ว
โอ้โห สายตัดหลังลูกนี้นิดเดียวสำหรับ
วงปกรณ์เจริญทวีสุข
นี่ก็เพิ่งกลับมาจากรับใช้ชาตินะครับสำหรับองค์ประกอบจ่ายลูกนี้ไม่รู้กันนะสุภกิจแต่วิ่งนำหน้าไปนิดนึงนะฮะ
คิลเลอร์พาร์นะ
บอลยังอยู่ที่ MF คอน
เราจะเซตบอลกันที่พานุพงษ์จันแก้ว ออกทางฝั่งขวามาฮะไต่เส้น ตั้งกันใหม่ครับ อนุพงษ์อีกครั้งหนึ่ง ปาขึ้นมา
อัครวิทย์ สั้นๆไปที่สมศักดิ์ ตรงกลางมีโคเน่เป็นทางอังเดรบอลอยู่ที่อภิวุฒิอภิวุฒิออกไปที่วัชริศคืนกลับหลังไปที่ทาโร่ทาโร่ออกมาลูกนี้ ยังแก้ออกมาได้ดี
กับตันพงษ์ยังแกะได้สวยครับ
โอซากิ สุทธิพงษ์ใหญ่ฝ้ายจะแตะหนีก็ ลูกนี้ก็ออกไป เป็นลูกทุ่มเรียว เรียวทุ่มมาที่เจ้าเกม
นี่ครับคุณชัยวัฒน์บอกภาพระดับไทยลีกเลยครับ
สัตวัฒน์ ก็ผมถ่ายไทยลีกอยู่ครับคุณนิพงศ์
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่บอลเดินสายครับ นะฮะ
อนุพันธ์ยัดมา
คุณชัยวัฒน์คงมีขอบคุณมากนะครับ
เอาครับลูกนี้ถึงบอลก่อนครับแล้วก็ได้ฟาวล์ไปครับ
ผมบอกเลยว่าการถ่ายทอดสดนัดนี้นะครับเรารอมาทั้งฤดูกาลเพื่อจะถ่ายนัดนี้ครับ
ครับผม ทำไมครับ
ก็ไม่มีอะไรก็รอถ่ายนัดนี้เฉยๆ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับ
ไม่ต้องส่งมาก็ได้
บอลไปที่อาชริต สราวุธ สายมีโอซากิเปิดมาแม่หลอกอีกแล้วครับเจ้าเอ็กซ์อ๋อหลอกอีกแล้วครับ
สองจังหวะแล้วครับจังหวะจับบอลของทางด้าน
ครับอร่อยไหมครับคุณไม้ครับอร่อย
สุทธิพงษ์ใหญ่ฝ้ายนะครับวันนี้ยัง เอาบอลไว้ไม่อยู่
พานุพันธ์
พานุพันธ์
โคเน่ 77เป็นทางด้านอัธพลนี่
อัธพล
ก็อยู่กับหลายสโมสรนะครับล่าสุดก็คัดต้มนะก่อนย้ายมานี่ นะ ศุลกากรส่งเข้าประกวด จ่ายไปลูกนี้ ยังติดโอซากิโยนมาด้านหน้าไม่มีใครคืนให้กับธนกิจ มีวิ่งเบียดเข้าไปโอ้โหวงปกรณ์เกือบไปแล้วในจังหวะนี้ บอลยังอยู่ที่พานุพันธ์ อัธพลมองยาวโยนไปที่เจ้าเกมยังดักไว้ได้ วงวัดมงไป ยังติดทางด้านเจ้าเกม สตวัตวันนี้มีสตาร์เป็นตัวจริงเลยเรียวเปิดมามงลูกนี้ยังรับไว้ได้อังเดหลุยได้มงจังหวะนี้ถือว่าเป็นการทักทายครั้งแรกของ MH คอร์ด